ผ่านไป เจ็ด วันแล้วนะคะสำหรับคดีการหายตัวไปของน้องบัว
นับว่าเป็นเหยื่อรายที่ สิบสอง แล้วนะครับ จากเหตุการณ์การหายตัวไปอย่างไม่ทราบสาเหตุ ที่น่าแปลกคือเหยื่อ
โอมสวะคเตเทวตา ประกาสังอุรุตมามาเกพระโชชโนยัตถสยตตระทีปังโอมสวะคเตเทวตาประกาสังอุรุตมามาเกชโนยัตถสยาต ตัตระดีปังประทรสยะ พระโชชโนยัตถสยาต
แม่ ไอ้แม่หยั่งลึกอะไรเนี่ยมันเอาตัวบัวไปจริงๆเหรอ
ตัตระดีปังประทรสยะ
ลูกเอ้ย เหตุการณ์นี้ไม่ใช่ครั้งแรก เมื่อ สามสิบ ปีก่อน ผู้หญิงในหมู่บ้านเราก็เคยหายตัวไป พร้อมเสียงกรีดร้องทั้งวันทั้งคืน พอหายไปสิบสามคน
ตา ประกาสังอุรุตมามาเก
เหตุการณ์ก็กลับเป็นปกติ
พระโชชโนยัตถสยา
จนกระทั่งตอนนี้
ตัตระดีปังประทรสยะ
อาจารย์ อาจารย์ แม่ แม่อย่าเลย แม่ ช่วยด้วย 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 แม่ผมมันโดนเอเลี่ยนกินไปแล้ว นี่มันเรื่องเชี่ยอะไรกันวะ